อันนี้มันปกติไหมคะ ได้ทีละหนึ่งโทเค็นเยอะขนาดเนี้ยน้องบอกกดข้าม กดข้ามแล้วมันจะได้อะไรเหรอ กดข้ามแล้วมันจะดวงดีขึ้นไหมถ้าถ้ากดข้ามแล้วดวงดีวันหลังพี่จะกดข้ามนะ ดีจริงหรือเปล่า ลองสักชุดละกัน ลองกดข้ามแบบสิบ สิบหนึ่งดู ดูว่าจะดวงดีจริงหรือเปล่า มันดีตรงไหนวะหนึ่ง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 อันนี้มันดีจริงเหรอ ให้โอกาสอีกที ให้โอกาสอีกที มันดีตรงไหนวะ มันดีตรงไหน มันไม่ได้ต่างกันเลย หลอกกันได้ลงคอ ห้าสิบห้าสิบทุกคนเห็นมันจันไหมจะได้ห้าสิบโทเค็นจริงๆจริงๆว้านะทุกคนห้าสิบโทเค็น เนี่ยฉันข้ามมันไม่เห็นจะดวงดีเหมือนที่พวกแกว่าเลยอ่ะให้อีกทีนึง ว้าได้ได้ได้ท่าเอ้ยได้ท่าจริงด้วยว่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JASMINNIIIZ นะคะ วันนี้นะคะจัดจะมาสุ่มชุดทันจิโร่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจัดอาได้ทำการสุ่มชุดอิโนสุเกะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำชุดของมันต้องมีแต่เราทำเป็นคลิปสั้นอะไรอย่างนี้นะ ไปดูกันได้นะคะว่าชุดนั้นเนี่ยจัดสุ่มแล้วหมดไปเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าสำหรับชุดนี้วันนี้ค่ะ กิจกรรมนี้จะหมดเยอะหรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็นชุดของตัวเอกในเรื่อง Demon Slayer ด้วยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าใครที่ไม่ได้ดูเรื่อง Demon Slayer อาจจะไม่อินกับการแบบว่าชุดที่กำลังเข้ามานะตอนนี้นะ แต่ว่าถ้าใครที่ดูแล้วนี่ก็บอกเลยว่า <laughs> มันก็สนุกนะ แต่จะยังดูไม่จบนะ ใครดูจบแล้วบ้างคะ อยากจะ spoil ก็ห้าม spoil เด็ดขาด เพราะเดี๋ยวพี่จะไปดูเอง มาทุกคนปะถ้าเกิดพร้อมแล้วเราเข้าไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ เราจะต้องมาสุ่มชุดทันจิโร่ทันจิโร่ <laughs> ชุดทันจิโร่นะครับอ่ะมีคนบอกว่าหน่องปูบอกว่าแพ็คทันจิโร่ออกง่าย พี่ขอบอกก่อนนะว่าแพ็คทันจิโร่อะเราลองนึกถึงภาพทันจิโร่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโปสเตอร์ก่อน เห็นโปสเตอร์ทันจิโร่ตรงนี้ไหม นี่คือทันจิโร่นะคะในแอนิเมะนะนี่คือทันจิโร่ในแอนิเมะแล้วทันจิโร่ในเกม Free Fire คือแบบหน้ามันไม่ไม่ได้หน้ามันไม่ cute เลย หน้ามันไม่เหมือนเลย เดี๋ยวเรามาสุ่มชุดทันจิโร่กันค่ะทุกคนน้ำลายกระเด็นเลย ชุดทันจิโร่นี้หมดกันกี่เพชรครับ หมด สามพัน เพชรเหรอครับ อ่า ส่วนใหญ่หมด สามพัน เพชรแสดงว่าจะจะหมดไม่เยอะไปกว่านี้ คืออันเนี้ยในกิจกรรมตู้ lucky ทันจิโร่แพ็คทันจิโร่นี้นะคะ นอกจากจะได้ชุดอันนี้แล้วเนาะ มันจะยังมีท่านะคะ ท่าปราณวารีอันนี้เนาะ กับอันนี้นะคะ นี่ใช่ไหมมันคือท่าปราณวารีไหมนะในแอนิเมะอะคนออกแบบน่าจะทำหัวแบบอิโนะสุเกะนะคะ <laughs> เออใช่หัวแบบสวม พี่ก็เห็นด้วย หมดหมื่นหมดแสนนั่นก็เวอร์เกิน ในกรณีที่เราดวงดีเราจะสุ่มได้เลย แต่ถ้าเราดวงไม่ดีเราจะต้องเก็บสะสมทั้งหมดกี่โทเค็นค่ะทุกคนไหนลองช่วยกันบวกซิสองร้อยบวกร้อยหกสิบบวกร้อยยี่สิบเป็นทั้งหมดเป็นทั้งหมดกี่โทเค็นนะกี่โทเค็นโอเคนี่คณิตคิดช้ากันมากเลย โอ้ยไมมินแถมคณิตคิดผิดด้วยเราอะสี่ร้อยแปดสิบมาจากไหนวะเนี่ยฮะสี่ร้อยแปดสิบมาจากไหนมันมีส่วนลดโทเค็นด้วยเหรอสี่ร้อยแปดสิบเออว่ะจัดตั้งหากคณิตคิดผิด สี่ร้อยแปดสิบมาถูกแล้วไมมินค่ะพี่ขอโทษสี่ร้อยแปดสิบนะคะน้องไมมินคณิตคณิตคิดเร็วสุดเพราะว่าเห็นน้องไมมินตอบคนแรกเลยนะมาสี่ร้อยแปดสิบโทเค็นในกรณีที่เราดวงไม่ดีสุดๆทุกคนว่ารองเท้าอีแตะอันนี้มันน่าใส่ไหมคิดว่าจะเป็นเทรนด์ใหม่ในเกม Free Fire ไหมขอสูตรสุ่มสุ่มหนึ่งครั้งกับสุ่มสิบเอ็ดครั้งสิบเอ็ดครั้งนี่มันจะลดราคาไปประมาณสิบห้าเพชรว่ะหนึ่งกับสิบสูตรสุ่มสุ่มยังไงอะอันเนี้ยสุ่มยังไงให้หมดหน่อยชุดกับท่าเปิดตัวออกเลยครับสิบ สิบ หนึ่งไหมทุกคนจากทรงแล้วน่าจะสิบ สิบ หนึ่งคนบอกท่าออกง่ายจะรอดูว่าจะได้ท่าไหม โทเค็นโอ้หนึ่ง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 โทเค็น สามพันเพชรอยู่ไม่ไกลได้ทีละหนึ่งโทเค็นนี่พวกแกสุ่มกันแล้วจริงๆเหรอทำไมมันดูเกลือผิดปกติวะ โอ้ห้าสิบห้าสิบทุกคนเห็นมันจันไหมจะได้ห้าสิบโทเค็นจริงๆจริงๆว้านะทุกคนห้าสิบโทเค็นไม่เกินจริงขออีกสิบโทเค็นครับ มันหนึ่งมันได้เยอะจังวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็ออกบ้างก็ดีเนาะมาได้แต่หนึ่ง กดอีกสิบหนึ่งแล้วเราจะกดอีกหนึ่ง อันนี้มันปกติไหมคะได้ทีละหนึ่งโทเค็นเยอะขนาดเนี้ยน้องบอกกดข้ามกดข้ามแล้วมันจะได้อะไรเหรอกดข้ามแล้วมันจะดวงดีขึ้นไหมถ้าถ้ากดข้ามแล้วดวงดีวันหลังพี่จะกดข้ามนะดีจริงหรือเปล่าลองสักชุดละกันลองกดข้ามแบบสิบ สิบ หนึ่งดูดูว่าจะดวงดีจริงหรือเปล่า มันดีตรงไหนวะหนึ่ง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 อันนี้มันดีจริงเหรอให้โอกาสอีกทีให้โอกาสอีกที มันดีตรงไหนวะมันดีตรงไหน มันไม่ได้ต่างกันเลยหลอกกันได้ลงคอโหดร้ายมากแค่กดสุ่มแค่นี้ก็ยังต้องหลอกกันได้ลงคออีกเหรอ ไม่ได้ต่างกันเลยไอคนที่บอกว่าท่าออกง่ายท่าออกง่ายท่าไม่เห็นออกสักทีท่าไม่ออกสักทีเลยครับโอ้โหอนาจัด เฮ้ยมีคนบอกว่าสิบหนึ่งสิบว่ะงั้นจะลองดูสิบหนึ่งสิบ สิบหนึ่งสิบนะ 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 โอเคได้หนึ่งสิบหนึ่งสิบนะท่านะ สิบสิบสิบกดข้ามได้ท่าเลยมันก็คงได้แหละเนี่ยโทเค็นมันสองร้อยหกสิบแล้วเนี่ยมันก็ต้องได้ไหมแลกชุดก่อนแกถ้าฉันแลกชุดแล้วฉันได้ชุดขึ้นมาทำยังไงอะนี่คือจะต้องให้จัดแลกชุดก่อนจริงๆหรอมันแลกเปลี่ยนได้พี่ใช่มันแลกได้แล้วก็จริงแต่ว่าถ้าเราจะแลกทุกอย่างมันต้องใช้สี่ร้อยแปดสิบโทเค็นไม่ใช่หรอถ้าสมมติว่าจัดกดชุดไปสองร้อยแล้วเกิดจะสุ่มได้ชุดอีกแย่ดิหนึ่งหนึ่งสิบไหมทุกคนหนึ่งหนึ่งสิบ เย้ยังได้สองหนึ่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 งจริงด้วยหนึ่งโทเค็น เหลืออีกแค่สองร้อยโทเค็นทุกคนก็จะได้ละหนึ่งหนึ่งสิบ เออ เออไอพวกแกก็ให้กดข้ามได้ลองกดข้ามดู มันนี่พี่เชื่อแกอีกรอบนึงก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะเนี่ยหนึ่ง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 สองอะ เนี่ยแม่งเกลือกว่าตอนพี่ไม่ได้กดข้ามอีกเนี่ยสามร้อยสิบหกใครมันบอกว่ามันได้ท่าง่ายวะแกสุ่มได้ท่ากันจริงๆหรอถามจริงไม่ไม่ได้โมใช่ไหมแกไม่ได้โมใช่ไหมโมหรือเปล่า น้องบอกว่าแลกก่อนถ้าพี่แลกแล้วพี่จะได้ซับแล้วกูจะกดแลกทำไมล่ะงั้นนะ โอ้โทเค็นวะหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสิบหนึ่งสองสาม เยี่ย <laughs> น่ากลัวโอ้ กดสิบเอ็ดได้สิบสามโทเค็นอีกแค่ร้อยห้าสิบเองอะกดสิบเลยแล้วกัน โอ้ขออีกทีนึง เนี่ยฉันข้ามมันไม่เห็นจะดวงดีเหมือนที่พวกแกว่าเลยอ่ะให้อีกทีนึง ว้าวได้ได้ได้ท่าเอ้ยได้ท่าจริงด้วยว่ะได้ท่าจริงด้วยกดข้ามแค่สามทีแต่ก่อนหน้านี้ข้ามไปตั้งหลายทีทำไมไม่เห็นได้วะงั้นเราก็ไม่ต้องกดต่อแล้วดิเราก็ไปแลกได้แล้วทุกคนพอแล้วเนี่ยสามร้อยหกสิบแลกได้เลยสามร้อยหกสิบโทเค็นแลกชุดแล้วก็แลกห้านะคะอ่ากดเลยร้อยหกสิบโทเค็นแลกห้าเย้เฮ้ยมันมีใครสุ่มได้ชุดมั้งไหม ตึง ตึงทันจิโร่เวอร์ชั่น <laughs> ทันจิโร่เวอร์ชั่นชลาแล้วขอดูแบบหน้าโท <laughs> ขอลองตัวอื่นได้ไหมตัวละครอะไรอายุเยอะสุดวะเดี๋ยวก่อนนะทันจิโร่เวอร์ชันลีออน
Guarding.
<laughs> มันดูแปลกไปทันจิโร่เปลี่ยนไป <laughs> ขอดูชัดๆอีกทีนึง <laughs> เออทันจิโร่เวอร์ชันเอเชียทันจิโร่น่าจะใส่วูฟล่าน่าจะหล่อนะจัดว่าลองไหมทันจิโร่ใส่ตัวไหนหล่อสุดอะอู้ฟอ ร์ดฟอร์ด
Olivia and I run the largest safe haven.
ลองลองเป็นฟอร์ดดิทันจิโร่เวอร์ชันฟอร์ด
The best way to
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย <laughs> เปลี่ยน makeup ให้หน่อยดีกว่าแม่งกูสงสารวะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหมือนเหมือนอันนี้เหมือนเหมือนอยู่
The best way to see another day?
เวอร์ชันปิดปาก เอ้ยเวอร์ชันแม็กซิมอาจจะ
Oh man,
work ก็ได้นะแต่
I should have finished fried chicken.
ว่าน่าจะน่าจะหน้าตาคล้ายสุดละถ้าเป็นเวอร์ชันแม็กซิมอ่ะน่าจะดูดีสุดโอ้แม็กซิมดูดีสุดค่อยรู้สึกเหมือนหน่อยทันจิโร่เวอร์ชันหน้าเดฟเดี๋ยวก่อนนะอีกตัวหนึ่งอ่ะวูบล่าวูบล่าเนี่ยตัวหล่อสุดละวูบล่านี่น่าจะใส่อะไรก็รอดลองดิลองก่อนโอ้ไม่ได้ไม่ได้วูบล่าไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่านก็แม็กซิมอ่ะ work สุดละหรือใครคิดว่าตัวไหน work จัสตินดิจัสตินก่อนลองใส่จัสตินแป๊บนึงว่าจัสตินมันหน้ามันดูฝรั่งไปนิดนึงว่ะเวอร์ชั่นกินเยอะใครที่สุ่มชุดนี้ก็ไปลองลองใส่ดูละกันนะคะแล้วก็ลองคอมเมนต์ดูละกันว่าชุดทันจิโร่เนี่ยมันควรจะใส่กับตัวละครผู้ชายตัวไหนแล้วมันจะดูดีที่สุด ก็ทุกคนก็ลอง ดูละกันนะครับว่าชุดทันจิโร่เนี่ยเหมาะกับตัวละครไหนที่สุดใส่แล้วหล่อและดูดีที่สุดสรุปนะคะสำหรับชุดทันจิโร่ที่เราสุ่มอันเนี้ยเราหมดไปทั้งหมด
Time to slice and dice.
สองพั พันแปดร้อยหกสิบห้า เพชรนะคะ เดี๋ยวลองเอาไปใส่เล่นในเกมดูนะคะว่าชุดนี้มันจะแบบว่า <laughs> มันจะไหวไหมสำหรับคอลเลกชัน Demon Slayer นะคะ คนชอบชุดไหนกันบ้างคะ ตอนนี้เนี่ยที่เข้ามาก็จะมีชุดทันจิโร่เนาะ ชุดอ่าอิโนสุเกะนะคะ แล้วก็มันจะมีที่เป็นกิจกรรมฟรีจะเป็นเทนเจนนะ เออ แล้วเดี๋ยวมันจะยังมีชุดอื่นๆเข้ามาอีกนะคะ ก็ต้องรอติดตามชมเนาะว่าจะมาในรูปแบบกิจกรรมอะไรเสียเพชรเท่าไหร่ หรือว่ากิจกรรมฟรีหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นะคะจะคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ